สวัสดีครับ วันนี้ ไปปลูกของกันแล้ว หลายวันเลยครับทากไว้ไปกันเลยครับ ถึงแล้วครับ อันนี้มาดู รอบที่แล้วที่ ปลูกไว้ครับ มีโน่นมั่ง ไม่มีมั่ง อันนี้มีโน่นครับอันนี้ ทำตายีซุก จีนกับโน่นอยู่ อันนี้จะไปปลูก เปิม ถาลังครับ กำลังกำลัง ครับพอมาถึงก็ แดดมันร้อน ตอนออกมาจากบ้านแดดลมดี จึงก็ ต้มน้ำร้อน กาแฟกันก่อนว่าฝั่งกลางครับข้าเวลา
มีแต่ถือนุ่มเดี๋ยวไหม นุ่มยังไงวะ ไหนนู่วะ
น้ำเดือดแล้วครับ อ่ะกาแฟกันก่อนกลางกลางว่าง แดดยังร้อนอยู่เลย กาแฟปลางครับ ครับ นู้นเลยครับ แต่เดี๋ยวที่นั่งกินกาแฟ นี่ครับลูกจากนี่มาเลยที่ตากแววๆเนี่ย อย่ามาตรงนี้เลย อย่างตรงนู้นเลยยาดอกเลือดไม่ตักยาที่ เอาแถวนี้ก่อนครับครึ่งแรก ไปกันเลยครับ พันธุ์นี้นะครับ ที่จะปลูก อะไรไม่รู้ ข้าวโพดหวาน หวานช่อม่วงอะไรไม่รู้ อืมอุปกรณ์ ไม่ต้องโกงโกงยศอันนี้ ไปครับมากันเลย อ่าฝั่งนี้นะครับ เป็น ถั่วหลีซง หรือว่าเขาเรียกแค่นี้เขาเรียกถั่วใต้ดินครับที่ผมปลูกเมื่อกี้นู้นไกลๆนู้นเลยครับ เชียงตรงกลางเนี่ยยาหลกเลยไม่ทางดีดิ <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาไม่ไกลตัน อันนี้ที่ปลูกไว้รอบที่แล้วครับ น่าจะ สัปดาห์นี้ครับเหลือมหักได้มั่งแล้ว แต่นอนหมากเหลือเกิน ไม่ค่อยจะไว้ น่าจะในสัปดาห์นี้ครับ ไอ้ฝั่งนี้ เมปลูกไว้มั่งแล้วครับมี เอ่อถั่วแขก แล้วก็ข้าวโพด ปลามาก็ มีถั่วแขกตัวเละเออถั่วแขกก็ตัวเละ ดูบรรยากาศไปก่อนครับจะปิดคลิปนี้แล้ว นี่บ่อน้ำครับ นี่บ่อน้ำฝั่งนู้นก็ปลูกปลู อันนี้ครับ สนามน้อยคอยรัก เนี่ยครับมีโตอยู่ปกติมันจะปรับป่าปั๊มขึ้นมาเลย ป่าปั๊มน้ำมาติดเครื่องแล้วก็ดูดรถไปเก็บไว้ในอ่างตรงฝั่งนู้นครับ ตรงตรงนู้นเขา ปลูกไคล้ไว้จังหวะ ปลูกตะไคร้ เป็นกุดๆต้มฟังกับปลูกไปอีกนึง อันนี้ครับดูบรรยากาศ ฝั่งนู้นก็ปลูกทั่วเหมือนกันนะครับทั่วหลีต้องมันไกลๆฝั่งข้างนู้น นะครับ ก็จบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ คอยติดตามกันต่อไปครับ สวัสดีครับ